ห้างแตกยอร์ช ยงศิลป์ออกอีเวนต์แรกหลังกลับไทยแฟนคลับแห่ให้กำลังใจแน่น เรียกว่าทำเอาโซเชียลแทบแตกครับหลังจากที่หนุ่มยอร์ช ยงศิลป์โพสต์ครั้งแรกในรอบหลายปีว่ากำลังจะมีอีเวนต์ในประเทศไทย ตั้งแต่ไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีใต้มาเตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินแต่ก็ได้พับโปรเจกต์ไปโดยก่อนหน้านี้ยอร์ชโพสต์ IG Story แจ้งข่าวกับแฟนๆว่าโปรเจกต์ trainee a ได้ยุติลงแล้วท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆอย่างล้นหลามที่ยังคอยสนับสนุนไม่ว่ายอร์ชจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้กลับมาเมืองไทยสู่อ้อมกอดของครอบครัว และมีแฟนๆต้อนรับอย่างอบอุ่นต่อมายอร์ชก็ได้มีงานแรกในไทยกับกิจกรรมสุด exclusive บริเวณหน้าร้าน Eve and Boy สาขาอันเดอร์กราวด์สยามสแควร์วันโดยเจ้าตัวนั้นได้ลงคลิปผ่าน IG ถึงกิจกรรมดังกล่าวไปเพียงไม่นาน แฟนๆนั้นก็แห่มากดไลค์คอมเมนต์กระหน่ำพร้อมคอมเมนต์ยินดีต้อนรับและเตรียมไปพบกับเจ้าตัวในงานกันอย่างมากมายล่าสุดวันนี้ทีมข่าวบันเทิงก็ตามไปเก็บภาพบรรยากาศที่ร้าน Eve and Boy สาขาอันเดอร์กราวด์สยามสแควร์วันมาฝากกันด้วยบอกเลยครับว่างานนี้ทำเอาห้างแตกเพราะมีแฟนๆมารอให้กำลังใจและส่งเสียงกรี๊ดกร๊าดต้อนรับหนุ่มยอร์ชกันอย่างเนืองแน่นเต็มพื้นที่ทันทีที่เจ้าตัวปรากฏตัวออกมา พร้อมกับออร่าความหล่อแบบสุดๆไปเลยจ้า ช็อตแซ่บพรีเวดดิ้งอนันดาปล่อยซีนหวานร้อนแรงกว่าว่าที่เจ้าสาว ใกล้ถึงคิวสละโสดแล้วอีกคู่ครับสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮม ที่คุกเข่าต่อหน้าแฟนสาวขอดีไซเนอร์ณัฐ ณิชาแต่งงานสุดโรแมนติกท่ามกลางสายฝนไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว และล่าสุดนั้นอนันดาและณัฐก็ได้ควงกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ว และภาพก็ออกมาสวยมากๆโดยทางฝั่งว่าที่เจ้าสาวอย่างณัฐ ณิชาได้โพสต์ภาพตัวอย่างลงอินสตาแกรมขอบคุณช่างภาพแถวหน้าของเมืองไทยที่สละเวลามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆของทั้งคู่และใครที่ได้เห็นตัวอย่างพรีเวดดิ้งของอนันดาและณัฐแล้วต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชมเพราะว่าทั้งสวยและแซ่บจริงๆเช่นรูปสวยมากๆ so nice หูทรงพลังนะ จุ๊บเลยจุ๊บเลยร้อนแรงไม่ไหว ดีมากสวยมากค่ะสวยมากเขินอีอีว้าว แม่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับกำลังจะมีข่าวดีในเร็วๆวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับหนุ่มอนันดาและณัฐ ณิชาว่าที่เจ้าสาวกันด้วยจ้า ริชชี่ช็อตยืนกินชานมไข่มุกใส่เสื้อเอวลอยทำโฟกัสผิดจุด สำหรับนางเอกสาวพูดน้อยอย่างสาวริชชี่อรเณศหวานใจของหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์จนหลายคนติดภาพว่าเป็นสาวเรียบร้อยไปแล้วแต่จะบอกว่าริชชี่ครับกับมุมเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีมาให้เห็นเหมือนกันจ้า อย่างล่าสุดนั้นก็ทำเอาฮือฮาไม่เบากับภาพที่สาวริชชี่นั้นออกมาโพสต์ภาพสวยๆลงอินสตาแกรมกับช็อตยืนโพสท่าตอนที่กำลังยืนกินชาไข่มุกงานนี้ก็ทำเอาหลายคนนะครับโฟกัสผิดจุดโฟกัสไปที่หน้าท้องของริชชี่กันเต็มๆเพราะว่าเสื้อเอวลอยที่โชว์ให้เห็นสะดือและความเอวสับหุ่นดีสมกับเป็นนักกีฬาจริงๆ ส่วนแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นั้นก็บอกว่าอาทิเช่นเอวนี้ไม่น่าถือชานมไข่มุกได้นะจ๊ะโอ้ยน่ารักอยากกินนมชาไข่มุกแล้วหุ่นแบบนี้บ้างหุ่นคนกินชาไข่มุกทำไมน้องหุ่นดีเอวดีอย่างนี้ชาไข่ร้านไหนกินแล้วได้เอวแบบนี้บ้างคะจะกินทุกวันแทนข้าวเย็นหนูต้องกินข้าวบ้างนะอีอีแก้วชานมไข่มุกกับเอวซิกแพคของริชชี่น่านน่ารักที่สุดขอแบบเต็มตัวหน่อยงับ กินชานมยังไงให้หุ่นดีสวยน่ารักหุ่นดีมากเซ็กซี่บวกน่ารักหุ่นดีมากค่ะ โอ้ งานนี้แต่ละคอมเมนต์ชมสาวริชชี่กันแบบสุดๆไปเลยจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถเข้ามาติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด 24 ชั่วโมงกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ
What I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through.